สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า วันนี้ก็มาสวนน้องเดือนอีกแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเก็บอะไร มาเก็บเชอรี่ มะเขือเชอรี่เหมือนเดิมจ้าพี่น้อง <laughs> มีการมีแต่อีกแล้ว มาเก็บมะเขือเชอรี่เหมือนเดิม วันนี้น้องเดือนมีออเดอร์ สั่งเข้ามา 5 กิโล แต่สาวญ้อจะมาเก็บส่วนตัว เอาเมือกินเล่นมื้อแลงพี่น้อง อ่ะ ก่อนเฮาสิเก็บ เฮาก็ต้องชิมก่อนทุกคน ว่ารสชาติยังเหมือนเดิมไหม อุ้ย แดดพอดีส่องหน้าพี่น้อง ว่ารสชาติเรายังเหมือนเดิมไหมพี่น้อง นี่
เนี่ย มักสีเขียวบ่อยหมายหรือสีหยัง
สีเขียวจ้ะ
มันคือบ่ อ้าว ยังบ่ได้
นี่ไง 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 ลูกนี้
สีเขียวหรือ
เนี่ย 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 เนี่ย
ดูท่าเก็บ
ดูท่าเก็บน้องเดือน
แซ่บสิต้นนี่คือว่า
บ่อยากหวานเนาะ กุ๊ก
แต่มันเป็นแบบใด คือมันกรอบๆ
แต่มันกรอบ นี่ทางเทิงนี่ก็แม่นสุกแล้วบ่เนี่ย
ส้มอะ
ยังบ่สุกของเธอน่ะ นี่ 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 สุกแล้วนะ ลูกใหญ่มากเลยนะเดือน ไป
สุกแล้วติ ไปกินแล้วไหม
สุกแล้ว ไว้ ไว้ หน่วยนี้เฮ้ย
คาอยู่
คาอยู่นะ ไป
เอาห่วงมัน
เอาเป็นพวงเลยวะ
นั่น
นี่คือบ่เอาจ้ะ
มัน
แถวเนี่ย ฮะ เอา
มีสิทธิ์เลือก
มีสิทธิ์เลือกอีก
เห็น เห็น เห็นปะ
ไม่เห็นหรอก มาฝั่งนี้
เขาบ่ได้เอาทุกหน่วยแล้วก็
โอ้ ที่ปลูกใหม่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วได้เดือนนี้
เออ ยังบ่ได้
นี่พวงนี้
ไปเสร็จโรงเรือนบ่
โรงเรือนอีก นี่
แหมหน้าเขาว่า
อยู่ใส่ เออ ก็บ่ใส่หมวกละ อ่ะ กุ้งนี้ก็ยังส้มอยู่
เขียวนะบ่ มันยังบ่ซ้ำบ่
ยังไม่สุกคัก มันยังไม่สุกคัก
เดี๋ยวได้ไปถามปุ๋ยหวานเฮียก่อน เฮีย
อ๋อ เฮียว่ามีปุ๋ยหวาน ปุ๋ยหวาน
เฮียคะ มีปุ๋ยหวานไหมคะ
มีปุ๋ยหวานเหรอ
แบบใส่กุกไม้แซ่บๆ ใส่หมากไม้หมากตอก
ยังส้ม ส้มก๊กนี่
บ่แม่นบ่าวมงบ่ล่ะ แล้วบ่เห็นว่ามันขึ้นเต็มแล้วก็ยังงาม
ไหน
มะเขืออันนั้นแล้ว ที่มันขึ้นเองนั่นน่ะ ก็ยังงาม
เนาะ
มะเขือที่มันขึ้นในอันที่บักพร้าวนั่นนะ
เนี่ย แหม เพิ่นเลือกได้ เพิ่นไม่มีแต่สีเหลืองล่ะ ยังงามแต่เนาะเฮ้ย ลูกยังสวยๆ เลยค่ะทุกคน ท่าเก็บ <laughs> ท่าเก็บ หุบตีนสิ้นหน่อยนะเธอ
อย่ามาส่องเด้อ
<laughs> ไม่ส่องดอก ย่าน <laughs> ย่านหัวโกรน
จ้ะ แบบนี้ได้ล่ะ เก็บกัน
เลิกงานมาก็บ่ฮอดเฮือนฮอดซานล่ะ เพิ่นคัดเอาแต่หน่วยงามๆ
กลางคืนก็
ต้องแวะสวนก่อน
กลางคืนก็ซักผ้า
หาค่ากับข้าวก่อน
วานนี่ก็หมดเท่าใดพุ้นเด้อ
เฮ้ยพี่จ้า
ซื้อกับข้าว
เออ บ่ว่าแล้วเฮ้ย
ซื้อหมู ซื้อไก่
เอาสีนี้บ้างนี่เฮ้ย นี่ สีนี้ก็งามนะนี่ มันแตกอย่างนี้เออ
มันอันเดียวกัน
นี่
แตกเนาะ มันให้มันหล่นแถวนี้ นี่มันสี
ให้เบี้ยมันขึ้นบ่
สีช็อกโกแลต
ส่วนมากเขาก็สั่งรวมๆ นั่นแหละเนาะ บ่ค่อยมีแบบมาสั่งอันแยกสีดอก
โอ้ย แยกเถอะ มันแห้ง มันก็สิบ่พอกิโล
อันนี้ลูกน้อยๆ ไหน
สุเจ้าแยก ไหน บ่พอกิโล
แม่น นี่ลูกน้อยๆ นี่
ข้อยสิมักลูกน้อยนะ ผู้ใดมักลูกใหญ่ ลูกใหญ่ผัดย้าน
หน่วยละคำ หน่วยละคำบ่
ใหญ่โพด
เขาต้องปิด ติดก้างมัน มันบ่ มันจะงามบ่
เอาควันแบบนี้นะ
เออ ติดควันมัน อันลูกอันใดไม่สวยก็ไม่เอาเด้อจ้า
ไป
แถวพุ้นเดี๋ยวเป็นแล้วปะ นี่ไง
เป็นอะไรสุกแล้วคะ
สีช็อกโกแลตเฮ้ย นี่สีช็อกโกแลต
ตั้งต่อมาเก็บมันนะ
นี่ มาตรวจดูสิ กะหล่ำปีสาวย้อจองไว้เป็นยังไงบ้างแล้ว นี่ห่อแล้ว นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ สาวย้อจองไว้แล้วเด้อ สามหัวสามหัว อู้น่ารักจัง ของใครทิศของใคร โอ้ยดู เบิ่งจุ้มนี้พี่น้องโอ้โหมะเขือมะเขือ เก็บไปนำตัดแต่งกิ่งไปนำพี่น้อง นี่ แต่งกิ่งไปด้วย
นี่คือ
เบิ่งน้อยหน่อยน้อยๆมันก็กำลังพอพี่น้อง โอ้
กินอย่างนมเจ้ากินยัง
เห็นไหมคะ ยังบ่รู้เลยได้เมนูอย่างมันนี่ นี่เห็นไหมคะ ว้าวจะสุดยอดเลย พูดนี่อันนี้นะเนาะเขาเรียกว่าสุดยอดพี่น้องพอ <laughs> สุดยอดจริงๆโอ้โห นี่ อันนี้ต้องการน้ำแล้วนะเธอนี่ต้องการน้ำแล้วนะ
โอ้ยมันได้กินตลอดได้เดี๋ยวมึงด้วยไง
ทางนี้สิเป็น รุ่นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นใหม่เด้อจ้ะตัวนี้ กำลังออก บ่แม่นรถแรกบ่ที่ตัดเนี่ย
เออมาเป็นมีดแรก
ตัดจากเทืออะไรทางเนี้ย ป้าสะอ่อน สะอ่อนมากมันพี่น้องพอเป็นจุ้มเป็นโงนอยู่พอ มะเขือเชอรี่
เราเคยปลูกจากเทือเนาะ
แต่งกิ่งมันพร้อม
เฮ็ดบ่เป็นเด้อคือเขาคัดกะยัง
เด็ดกินจนอิ่มเลยนี่
เฮ็ดอันคัดกะยังเฮ็ดเอง เฮ็ดคัดกะยังเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
ถ้ากระยังพร้อมตัดพร้อม
บ่คัดกะยังเก็บอันนี้ล่ะ
เก็บพร้อมบะ
เขาจึงได้มื้อละ100 โล
ป้า พวงนี่พี่น้อง ลูกโตๆผัดเรียกว่า potato
Potato cherry
potato cherry
มีคำว่าไปได้
you know ฝรั่งฝรั่งเอ้ย
มะเขืออันแม่ง
เชอรี่
แฟนตาซีบ่
fantasy potato fantasy potato
<laughs> แม่สิโอ้
<laughs> ไม่ค่ะว่าฝรั่งนะอะไรฮะ I don't know I ว่าเป็น
อ่ะ
<laughs> ได้พวงนะพวงนะพวงข้างหน้าพวง
เขาก็พลังกระถามว่า ไม่อย่างเขาว่าไปได้
I would like I don't like I don't know I don't care I don't yet know okay <laughs> นี่พวงนี้เธอก็ไม่เห็นเหรอ นี่นี่นี่
บ่ คนนั้นไปไหน มาอะไรวะ What ว่า fruit ไม่เอา fruit ผลไม้นะ
Fruit
อัน what fruit ว่า what คือจังฮะ
ว้าผู้ไปตกฝั่งผู้แล้วผู้
ใส่
โอ้โหเอ้ยเอ้ยเด็ดมันตกปุ๊บเอามือไม่นะมือไม่นะอือมือไม่นะ
โอ้ยเห็นมกเห็นเมฆกันละ
โอ้
โอ้ยนี่สดใสมากเลยเนาะใหม่สีมันต่างเดียวเด้อ
เดี๋ยวใหม่สิ ใช่ของใหม่กับของเก่าเลย
มันก็บ่ซื้อของใหม่เลยเนาะ
เออ
โอ้ยสิเอาของเก่า
เราก็ปนปนปนไปให้เขานั่นแหละ ชิมของ
เหี่ยวได้เนี่ย
ของเก่ากับบริแมนว่าบ่งามเด้องามคือกัน นี่ผู้ใดได้กินรสรุ่นนี้นะอร่อยที่สุดในโลก ถือว่าโชคดีที่สุดในโลก
เพิ่นกับบ่เมื่อชาตุกไลเพิ่นเมื่อล่ะ
ก๊อตฮะ
เมื่อเถอะเพิ่นมีเน็ตเด้
เออ
เพิ่น
มันก็ได้เล่นเน็ตละ
บอกเน็ตเพิ่นใส่บอก Wi-Fi เพิ่นล่ะ
ก๊อตเพื่อนเธอว่าขวัญเธอนี่
เป็นไรล่ะจำเป็นแล้วก็
เออจำเป็นได้เมื่อแล้วตัวเซตเวียกอีกงานนะ
สิหาสงสารผัว
อืม
ติดเหล้า
ไหนเอามาโชว์ FC หน่อยสิลูกแดงๆ ว้าว ลูกงามๆ พี่น้อง แดงใจวายเลยพี่น้องโอ้โหโพดว่านำเลย อยู่นิ่งๆเนี่ยมือนะกันพี่ลูกว่านำแล้วเอ้า นี่พี่น้อง ลูกใหญ่ๆ แดงๆ เลยมะเขือเชอรี่มะเขือแฟนตาซีพี่น้อง
เดินทางต่อ
เดินทางเอ้าเป็นอุโมงค์เลยเห็นไหมคะ เป็นอุโมงค์เลยนะ
ไม่ใช่สีเหลือง
เห็นได้สาวย้อสิเข้าไปได้บัดนี้
โอ้ยหน่วยไก่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวบอกบ่าโมงเอาน้ำมาหด
จะสุดหรือยังนั่น
ใกล้ที่สุดเลยนะ
โอ้ยไปพี่น้องอึบป้าสาวย้อพาลุยขนาดเลยมาเนี่ย นี่ อุโมงค์มะเขือเชอรี่ว้ายได้เหยียบแล้วหึอุโมงค์มะเขือเชอรี่พี่น้อง
โอ้เดี๋ยวว่าตัดทิมไม่ได้ตัดนะคะตกใจ
เบิ่งนู้นมองนี่จุ้มเข้าหาเดียวเลยนะมองนี่คักแท้
มอมันบ่มีค้างให้มัน
อ๋อ
นี่ต่อรักขึ้นอีก
อ๋อ
ผัวยังบ่เฮ็ดให้ คาเล่นว้าวผัว โตเล่นว้าวบ่มอง
ช่วงนี้ติดว้าวบ่
ก็ไปซื้อว้าวก็ว่าลูกอยากได้ ฮ้องไห้อยากได้
โห พี่น้อง อุโมงค์มะเขือเทศนะจ๊ะ นี่
แต่แท้เพิ่นหาจะคืออยากได้
อุโมงค์มะเขือเทศพี่น้องเห็นไหมคะ นี่ชนเข้าหาเดียวเลย เป็นอุโมงค์เลยพี่น้อง ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม ให้มันเป็นอุโมงค์นี่ มันยุ้มเข้าหากันนี่
หมอยเพิ่นปีหน้าเฮ็ดหลังคาเด้อมงเด้อ
เออ มง ปีหน้าเฮ็ดโรงเรือนหลังคาเลยมง ให้อันทำแบบเป็น
เป็นซุ้มอะนะนี่ จากโตนี้เนาะ โค้งมาดอนนี่
เฮ็ดเป็นคาเฟ่ให้เขามาเล่นนะมง
ต้นเดียวก็ยังลาม
เออ ได้ ให้เขามาเล่นนะ นั่งจิบกาแฟ
กาแฟ
ไปเยอะ ออกไปเยอะ สาวญ้อหายใจไม่ออกเลย
ท้องบ่ มันค้ำท้องบ่
แม่น
บง
นี่ปลูกอะไรนี่
อะไร พริก พริก พริก
ไม่มีเลยแถวนี้
มันกูดหมดแล้ว สงสัยเพิ่นใส่ปุ๋ยคอกหลายโพด มันบ่ได้หมักปานนั้น นี่ต้น นี่มันกำลังหญ้าใบห่อเนี่ยไม้นี่ แต่ก่อนหาหำ
มันใส่หยัง
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกหลายโพด เออ ตีลังกาลงหั้นเด้อ โตเจ้า อันตะลุดลงไปอีกสักหน่อย <laughs> มันค่อยสิดึงเจ้าเนี่ย เอาเจ้าไปดึง
มันบ่เถิงแล้วเฮ้ย
เอาอีกสักหน่อย
บ่เถิงค่ะ
เถิง เถิง เอาค่อยบอกให้ <laughs> เอาอีก เอาเล็บเจ้า เล็บเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
เอาดึงมา
ปล่อยแล้ว เดี๋ยว มันสิหัก
เออ ค่อยสิดึงกระเป๋าเจ้าไว้
เออ
เออ โอ้ย ใส่
คือโง่
สมองนะแม่ เห็นยังคะ เอาจะไปดึงมาปุ๊ ไปเลย ค่อยสิดึงให้ตรงนี้ โอ้ โอ้
ผู้ใดคะละลงผู้ใดมันสิซ้ำรอย
เอาละ ละ เอานี่
ตรงนั้นนี่ก็พอแล้วนี่
นะ นี่ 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 เอามือไหนก็ได้ดอกตรงนี้ค่ะ เอาดึง เอาจะดึงมาแล้ว ค่อยสิเป็นคน ค่อยได้สิปิวค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หนึ่ง สอง สาม เอาเลย ได้แล้ว เอาตีนได้ไหม เอาตีนหนีบไว้ คน
คักแท้
นี่ไง โอ้ย จะนอนกินเลย <laughs> มื้อแลง
เบิ่งเอา ตุ๊ดฉะนั้นหวั่นไหวแล้วปะ
เอาจะดึง ค่อยสิหักมาให้ อย่าให้มันหลุดได้ โอ้ย เอาจะเห็นเลย เดี๋ยวบ่ไว้ใจ
มันหลายแท้ใด
เอามันเลย มันสิแก่ เออ เดี๋ยว จะดึงไว้เด้อ
หัก หักแล้ว
เดี๋ยว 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 มันสิบ่มีไผกินอีก
พอแล้ว
อย่าฟ้าว เอานี่
ปล่อยแล้ว
เมื่อยหมด
หลายแล้ว ต้องมาแกะใส่ถุงไว้เถอะ
บุญรอด บุญรอด บุญรอด